เหตุการณ์เป็นไงบ้างครับ
ครับจากใช่ครับ
มีการ มีการเตรียมพร้อมไหมบ้างครับ
ครับจากการติดตามสถานการณ์ตอนนี้ก่อนนะครับ ผลกระทบเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นกับชาวจังหวัดระยองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ทางพี่น้องประชาชนก็คงต้อง ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับตอนนี้ผลกระทบไม่มีไม่ไม่มีครับ ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระยองเองก็เตรียมรับมือโดยการตั้งเป็นกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับตั้งอยู่ที่สำนักงานปภนะครับหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับก็สามารถที่จะรายงานเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆได้เลยครับผมครับ
ครับแล้วผลกระทบที่จังหวัดระยองตอนนี้เอ่อมีการรายงานอย่างไรบ้างครับ
ครับตอนนี้ก็ติดติดตามสถานการณ์จาก ทั้งทางอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับแล้วก็ทางการนิคมนะครับโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ยครับก็ไม่มีผลกระทบหรือผลเสียหายที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดครับ
ครับแล้วเอ่อมีบางคนเขากังวลนะครับว่าจะมีเรื่องสึนามิอะไรพวกนี้อันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ณสถานการณ์ตอนนี้ก็ก็ยัง ของระยองไม่น่าจะกระทบนะครับตรงนี้ครับ
แล้วตอนนี้ได้มีการเร่งได้อพยพเอ่อส่วนบางแห่งอะไรบ้างฮะเช่นโรงพยาบาลระยองตามโรงเรียนต่างๆ
ครับ ครับ ครับตอนนี้ทางโรงพยาบาลเองนะครับก็ก็มีที่รู้สึกว่ามันไหวได้รับรู้ได้นะครับก็จะมีทางโรงพยาบาลแกลงยกตัวอย่างนะครับก็ได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกไปนอกอาคารแล้วบางส่วนครับทีนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเองเนี่ยก็ได้เตรียมแผนรองรับเรียบร้อยแล้วครับครับ
โอเค